เอื้อ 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 เอื้อ
อะไรอะ อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้น
สวัสดีค่ะ
ตาสวยก่อน ตาสวย ฮึบ สวย ตาสวย โอ้
แม่เริงบอกไม่มีกล้วยทำไม่ได้หรอก วันนี้พบช่องพลายทองคำนะคะ
แดง
เอาหมวกมาให้หน่อย
เล่นกินตอนไหน นี่
หมวกแดงจะไปโรงเรียนแล้ววันนี้
อ้าว
ทุกวันนี้แต่งตัวก่อนไปโรงเรียนเหรอ <laughs> น้องดาวเรือง เดี๋ยวนี้ได้แต่งตัวก่อนไปโรงเรียน ยืนนิ่งเชียวดูสิ บอกว่าพ่อใส่อะไรให้ก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าว อะไรให้กันมีแต่จะดึงทิ้ง ดึงทิ้ง
อ๋อ ก็ไม่เคยใส่เนาะ มันเกะกะเนาะดาวเรือง
เออ ไป
อะไรก็ไม่รู้เอามารัดหูหนูไว้เนี่ย <laughs> หนูก็จะดึงออกสิ ใช่ไหม
เอามันสวยๆ มันเขาหน่อย แน่ๆ กินใบตองหน่อย
เนาะ ดูหน่อยก็ให้เอาเหรอ รู้เรื่องเลย
ขยายมันใหญ่ๆ ก็ดีเนาะ ดาวเรือง สวย
จะทำใหม่วะเนาะ เนาะ ดาวเรือง
นอนอยู่บ้านเฉยๆ ก็ทำหน่อยวะ ก็นอนหายใจทิ้งเฉย เอ๊ะ เดินออกมาเนี่ย เพื่อนร้องคลิกกราดคลิกกราดเต็มไปหมด เจอคนสวย เจอคนสวย เพื่อนถึงกับกรีดกราดเลย ใช่ไหมคุณนาย
ใช่ไหมดาวเรือง
เอ๊ะ เวลากินไม่เห็นกินอยู่ฮะ
อะไรเยอะนี่จะกลัวอะไรเถอะฮะ ก็นั่งอยู่บนคออยู่
<laughs> ได้ยินเสียงกักกักมันมายังวะ เอ๊ะ เออสายสีเขาไปเดินถึงไร
ไป แล้วไปกินอะไรมันไม่มีใบให้กินอ่ะ
ฟ้าจะไปโรงเรียนหรือเปล่าวันนี้
ทำไม
รู้แล้ววันนี้มันยากเนาะ
ไม่ไปดาวเรืองจะได้ระทึกวะเนาะ ไม่ได้ระทึกหลายวันแล้ว ใช่ไหมคุณนาย
โอ้มันรู้เก็บอะไรกินหรอก
กอไผ่
เอ๊ะ
<laughs> ใบไผ่ ก็ทำตกไว้ ดาวเรืองก็เก็บกิน ใช่ไหมดาวเรือง ดูนะดูนะคอไปแล้วนี่ <laughs> คอไปแล้วนี่ดูสิ ดูสิดูสิ ดูนะ เลี้ยวไหม โอ้วันนี้ไม่เลี้ยวเหรอเลี้ยวไปไหนนี่ <laughs> ไปคนละฝั่งแล้ว บ้านพี่ฟ้าอยู่ทางนี้ดิ
ไปบ้านพี่ชู
อ๋อ
เรียนเคยไปบ้านพี่ชูทางนี้ <laughs> คิดถึงพี่ชูอยู่ โอ้ย
อะไรนะ โอ้เลิกคิดถึงพี่ฟ้าไม่คิดถึงพี่ชูแทนแล้วบอก โอ้ยดาวเรืองเธอก็เนาะ
คิดถึงพี่ชูแล้วไม่ได้ไปหาพี่ชูหลายวันแล้วบอกว่างี้
ไม่เขาไม่ได้ไปหลายวันเลยไม่ได้ไปนานเลยท่านี้ ไม่ต้องนึกถึงหรอก
นู่นอีก2 ปี 2 ปี 3 ปี
แต่อะไรหรอกนี่ กลับไปทั่ว แม่ไปชอบไปเต้นตัวกลางเลย ดาวเรืองมาแล้ววันนี้พี่ฟ้าไม่ได้มาโรงเรียนไม่ได้ระทึกให้แม่เห็นเลย ดูรีบเดินเชียว รีบไปไหนอันนี้พี่ฟ้าไม่มาหรอกไม่ต้องรีบเดิน
หาเพื่อนสาวก่อนเจอ อะไร มีหรอก ฟ้ามาโรงเรียนหรอก
เอาไปไหนนี่ ไปแล้ว
เดินหาน้องดาวแล้ว
ดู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  เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าเอ้ย
ไปดูดาวเรืองสิดาวเรืองใส่อะไรนะเห็นไหมดาวเรืองน่ะ
เอา เอา เป็นไงเจ้า
ดูดูดู
ทักทายกันแล้ว
เดี๋ยวปู่มาเล่นด้วยเดี๋ยวปู่มาเล่นด้วยเอาดาวเรืองไปผูกก่อน
อ้าว เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า ดูดู เจ้า เจ้า เอา
หวงหวงหวงเจ้าแล้ว
แป้งของลูกแล้วไปไปไปแป้งของลูกแล้ว
ไปไป
ไป แป้งของลูกแล้วไป
เดี๋ยวมาอีก เอาผูกไว้ไหนนี่
นู่นอยู่นู่นแล้ว
นึกว่าแต่จะผูกตรงนี้ไปเลย
ตรงนี้ไว้ให้ เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน จ้าสวยๆ
เสียงไม่ดังเลยเอาไหม
เสียงไหมเสียงไหม
เออ
เสียงไหม
เสียงดังๆ
เอ๊ะ
เสียงไม่ดังเลย
ทำท่า น่ากลัวเหรอเจ้าเอ้ย
<laughs>
โอ้ยกินเร็วเถอะวะ ยังไม่ได้กินหรอเช้านี้น่ะ ยังไม่ได้กินหรออู้ยัดเอายัดเอาเลยอู้
อุ้ยปูแกะไม่ทันแล้วน่ะ
ยัดเอายัดเอาเลย
<laughs> มันจะติดคอ
สงสัยหิวแรงสงสัยหิวแรงหิวแรงหิวแรง นอนลงนอนลง มูลงมูลงมูลงเออ เออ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 มูลง
เออ
ลงเออมูลงเออ เออโอ้ยมั่วแล้ว
เต้นทีดินลงออกจากตัวหมดแล้ว เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
มูลงมูลง นอนลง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 
เอื้อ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 
อะไรอย่างนั้น โอ้ โหอะไรอะ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นวะมั่วแล้วเจ้านี่มั่วแล้วโอ้ย มั่วแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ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 เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ
เจ้าบอกได้กินน้อยจังปู่วันนี้
เก่งมากเลยครับมานี่ดูหมดแล้วเดินหนีเลยดู โอ้ยตีตูดให้หมด ตีตูดเลย
อุ้ยเจ้าสะดุ้งเลย
ตีตูดเลย
เจ้าสะดุ้งเลยนะเจ้ามันทำอะไรหนูเนี่ยปู่
ตีตูดเลย
เกิดมาแล้วเช็ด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 
หันมาสู้แล้วหันมาสู้แล้ว หันมาสู้แล้ว
จัดการเลยเจ้า
หันมาสู้แล้วหันมาสู้แล้วหมดแล้วโบเบโบเบโบเบ โบเบโบเบ โบเบแล้วครับเจ้าเก่งเลยครับเก่งจังเลยคร
ไหนกัอดปูสิกอดเป็นไหม
บ ไหนกอดเลย
กอดปูดูสิ
กอดกอดกอดโอ้ยังไม่ให้จับหรอก
งอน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 
ไม่ให้จับหรอกงอนละงอนละกินไม่อิ่มกินไม่อิ่มงอนละ
ดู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 
กินไม่อิ่มงอนละ
อะไรนี่ จะเอาแขนปู่ไปไหน <laughs> จะกินแขนปู่แทนแล้ว
หยุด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 ไม่ใช่ของกินไม่ใช่ของกิน เดี๋ยวให้กินใหม่เดี๋ยวให้กินใหม่ครับ
แล้ว
พอแล้วครับ
ยังไงฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ